ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นพระธาตุดอยสุเทพกัน เส้นทางเป้าหมายอยู่ข้างบนค่ะ ลุยกันเลย ตอนนี้กำลังขึ้นดอยสุเทพอีกสามกิโลจ้าไหนๆก็มาแล้วเนาะเบิ่ง จี พี เอส แล้วอยู่ไกลกันประมาณยี่สิบโลนึงก็เลยเลยมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพพร้อม
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นดอยสุเทพกันแล้วนะคะ ไปลูกไปเดินครับ ไปเดิน ก่อนขึ้นดอยเราต้องนั่งกินข้าวก่อน เอาแรงก่อน <laughs> ไป บันไดกี่ขั้นเนาะเนี่ย
สองหนึ่งห้ามีไหมสองหนึ่งห้า
Parce que t'as dû prendre une photo, toi.
มันพักก้อนเด้อมันใจข่อยมันใจเต้นตุบๆ
ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นพระธาตุดอยสุเทพกัน เส้นทางเป้าหมายอยู่ข้างบนค่ะ ลุยกันเลย ก่อนอื่นเราต้องนั่งพักก่อน ถึงแล้ว บนดอยสุเทพ พระธาตุดอยสุเทพ น่าจะกำลัง อ๋อ เขาน่าจะมีพิธีอะไรสักอย่าง เมื่อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ นักท่องเที่ยวก็เยอะ แดดแรง แต่ว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ถ่ายแล้วลบคนเลทได้นะคะ
อันนี้เป็นศาลเจ้าพ่อหลวงพ่ออุ่นเมือง อันนี้เราก็จะเดินเวียนรอบพระธาตุสามรอบ ฝั่งนี้คืออะไร อืม
ถ่ายรูปไหมครับ ยอดเต็มไม่มืดครับ บานใหญ่
ไปเอาไปไปเอาไปเอา
อืม ถ่ายภาพด่วนนะคะร้อยเดียวค่ะรถโครงเหล็กตั้งร้านนะคะ สวยแบบนี้ได้ค่ะ เป็นบานใหญ่ได้ค่ะ ถ่ายภาพด่วนได้นะคะ ร้อยเดียวค่ะ สวยแบบนี้ได้ค่ะ ก็มาเที่ยวเยอะแยะเลยดูดิ มีหลายประเทศพ่อ ไม่เอาหรอกลูก ไปลูกเลย
หลังจากที่ไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันแล้วนะคะ พวกเราก็จะพากันเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ หนูนาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปของหนูนาจนถึงท้ายคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้หนูนาขอสวัสดีค่ะ